สวัสดีครับผมพบกับผม อีกแล้วนะครับ กับผมช่องลูกอีสานใต้พาทำนะครับผม สวัสดีครับก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมคือรื้อเครื่อง Honda GX35 นะครับตอนนี้ผมก็ได้ของมาแล้วเนาะ ประกอบไปแล้วแหละ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งไฟนะครับตั้ง ไฟนะครับไฟของเครื่องตัดหญ้านะครับนี่ ตั้งยังไงนะครับ ผมจะมาสอนให้ทุกท่านได้รับชมกันครับผม ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวนะครับขยับกล้องก่อน ไม่ยากนะครับผมวิธีตั้งเนาะ เดี๋ยวก่อนครับขยับกล้องใหม่ วิธีการตั้งนะครับ นี่ ใส่น็อตไว้นะครับ วิธีการตั้งนะครับให้มันได้ นี่นะครับ ใช้อันนี้ครับ ผมจะใช้เป็น ใบ อะไรพัด ใบพัดพลาสติกนะครับเอามาตัดถ้าใครมีฟิลเลอร์ก็เอาฟิลเลอร์นะครับ ฟิลเลอร์ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่า เอาใบพัดหรือว่ากระดาษแข็งเนาะ กระดาษแข็ง นี่ครับ กระดาษแข็งประมาณนี้ มันก็จะ กระดาษแข็งพับครึ่งหนึ่งนะครับก็น่า มันหนาไปนิดหนึ่งเนาะ อันอย่างนี้ก็ได้นะครับกระดาษแข็งแบบไม่ต้องพับเนาะ ครับ ประมาณนี้เอากระดาษแข็ง หนากว่านี้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ เอากระดาษแข็งก็ได้ถ้าใครไม่มี นะครับไม่มีฟิลเลอร์เนาะ ก็เอาแบบนี้นะครับ วิธีตั้งนะครับ ก็เอาใส่ไป ง่ายๆครับไม่ยากเลย ใส่ไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็หมุนนะครับให้มันดูดนะครับ นี่ หมุนให้แม่เหล็กมันดูดกันนะครับดูดเข้าหากันครับผม ก็ ขันได้เลยครับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ตั้งเครื่องตัดหญ้าผมก็จะทำแบบนี้นะครับเหมือนกันเนาะ ไม่ยากครับผม ลองดูได้ทำเองได้ครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ นี่ครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ นี่ครับ เสร็จครับ แล้วเอาออกมา นี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ ถ้าไฟมันนี่เกินก็ เอาบางกว่านี้นะครับ เท่ากระดาษแข็งนี่ก็ได้ นะครับ ถ้าไฟออกน้อยเกินเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้พอดีนะครับ แต่ว่าผมจะใช้ตัวนั้น นี่นะ ประมาณนี้พอดีนะครับ ถ้าเป็นฟิลเลอร์ เบอร์อะไรเนาะผมก็จำไม่ได้ นี่ครับ ไปซื้อมาก็จะได้ทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ ราคาก็ แพงนะครับ ลูกสูบด้วยอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาสอนแค่วิธีตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟนะครับ ส่วนวิธีประกอบ มันก็ไม่ยากนะครับ วิธีประกอบก็ เราถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบคลิป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าผมมีคลิปใหม่ๆก็จะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ ครับ สวัสดีครับผม